เบลเยียม ประเทศเจียระไนเพชรในตำนานที่ทุกคนต้องร้องหาว่าฉันจะต้องได้เพชรจากเบลเยียม แต่ในความเป็นจริงประเทศเบลเยียมไม่มีโรงงานเจียระไนเพชรอีกแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อ 100 กว่าปีก่อน เมืองอันต์เวิร์ปในประเทศเบลเยียม ถือว่าเป็นต้นตำรับในการคิดค้นการเจียระไนเพชรที่ใช้ยันปัจจุบันนี้คือ 58 เหลี่ยมนะครับเจียออกมาไฟแรงเด้งแรงสวยงามแวววาวที่สุดนะครับมันก็ไม่แปลกที่ใครๆก็อยากจะได้เพชรมาจากเบลเยียม แต่สุดท้ายวันเวลาหมุนผ่านไป การเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดขึ้น คนเบลเยียมย่อมรู้ดีว่าแข่งขันในตลาดไม่ได้ เพราะค่าครองชีพของคนภายในประเทศนั้นสูงมากๆ ถ้าใช้พื้นฐานตรงนี้เป็นฐานในการคิดค่าแรงในการเจียระไนคุณจะได้ซื้อเพชรที่มันแพงกว่าปัจจุบันนี้มาก หลักๆแล้ววันนี้นะครับเขาไปจ้างโรงงานจากอินเดียโดยให้โน้ตฮาวความรู้จนประเทศเหล่านี้เก่งขึ้นมาแล้วครับ และประเทศที่มีแรงงานเยอะค่าแรงต่ำอย่างประเทศอินเดียที่เจียระไนในเมือง Diamond City หรือที่เราเรียกว่าเมืองสุรัตนั้น ตอนนี้เป็นฐานการผลิตอันดับหนึ่งของโลก 90% ของเพชรทั่วโลกผลิตมาจากเมืองนี้ไม่ใช่ที่ประเทศเบลเยียมอีกแล้วอันต์เวิร์ปเมืองที่เคยเป็นศูนย์กลางการเจียระไนเพชรของโลก ปัจจุบันก็ยังเป็นศูนย์กลางอยู่ แต่เป็นศูนย์กลางในการค้าขายเพชรนะครับ เปลี่ยนจากผู้เจียมาเป็นผู้จัดจำหน่ายแทน เมืองอันต์เวิร์ปก็ยังคึกคักในเรื่องเพชรอยู่ดั้งเดิม เพียงแต่เขาเปลี่ยนสถานะไปแล้ว จบแล้วครับนาทีครึ่งทึ่งเรื่องเพชรสาระดีๆเรื่องเพชรจาก Chix Diamond สวัสดีครับ